เอาง่ายๆเลยแปลงเนี้ยมันห่างจากอยุธยากี่กิโล
ที่ผมขับรถมานะ25 นาทีถึงเซ็นทรัลเลยครับ
25 นาที
รถไม่ติดครับลอดใต้สะพานสายเอเชีย
และอ่างทองนี่ก็5 กิโลกว่า
อ่างทอง 5 กิโล ชื่อเอครับ เป็นเจ้าของโครงการที่ดินจัดสรร แล้วก็ตอนนี้มันเหลืออยู่1แปลง และช่วงนี้เป็นแปลงสุดท้าย ผมมีโปรโมชั่นพิเศษที่จะให้ลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้ หรือว่ามาอยู่อาศัยกันแบบพี่น้องกันนะคือเรามีโอกาสให้ผ่อนและเงินสด เราก็มาคุยกันได้
วันนี้อยู่ที่ไหนอะ
ตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
อ๋อเอ๊ะเมื่อเช้านี้มาสายเอเชียนี่มันอยุธยาไม่ใช่เหรอ
โอ้มันเขตชนแดนระหว่าง
เหรอ
อยุธยาครับชนแดนเนี่ยถ้าเราเดินไป500
เออ
เมตรเนี่ยก็เป็นจังหวัดอยุธยาแล้ว
อ๋อแล้วมันก็ใกล้อ่างทองด้วยแปลงเนี้ย
อ่างทองอันนี้ ถ้าเราข้ามคลองไปนี่ก็เป็นอำเภอเมือง
อ่างทอง
ใช่ครับ
โอ้โหตายแล้วแปลงนี้มันจะ
มาชนแดนกัน3มุมเลยครับ
อยู่ตั้งอะไรนะเขาเรียกอะไรสามเหลี่ยมทองคำเลยไง
ครับเนี่ย
วันนี้เราพามาดูอะไรนะเนี่ย
มันเป็นที่ดินจัดสรรผมจัดสรรอยู่เขตตำบลสายทอง
เขาว่ามันมีหลายโครงการแล้วไม่ใช่เหรอ
คือผมทำโครงการแรกคือมันจบไปแล้วครับ
อ๋อ
ด้านโน้นครับ ผมทำไป
โอ้โหแสดงว่ามีคนสนใจเยอะทำดีด้วย
15 แปลงอันนั้นขายหมดแล้วครับ
ใกล้ๆกับ อุทยานหลวงปู่ทวดองค์ที่ใหญ่เลยนะที่สวยเด่นสง่า สะอาดสวยๆเลยอะ ไฟฟ้าประปามีแล้วก็ถนนด้านหน้าจะเป็นถนนคอนกรีต แปลงเนี้ยแล้วก็อยู่ใกล้กับอะไรนะ อนุสรณ์พระนเรศวรมหาราชโอ้โหสูง เป็น109 เมตรเนี่ยนะคุณพี่บอกว่า109 เมตร
ด้านหน้า
ออกไปสบายๆเลยกิโลกว่าๆนี่ก็ถึงถนนสายเอเชียแล้ว
ไฟฟ้าพร้อมแล้วก็น้ำประปา ที่เราดำเนินการให้พร้อมเลยครับพร้อมที่จะปลูกสร้างได้ตลอดเวลาครับ
แปลงนี้เปิดให้ผ่อนด้วยเลยเหรอ
ใช่ทั้งเงินสดผ่อนถ้าใครอยากผ่อนก็ผมก็ให้โอกาสผ่อน3 ปีก็
โอ้โห3 ปี
36 งวดเอาอย่างนี้แล้วกัน
โอ้โหแจ๋วเลย
โปรโมชั่นแปลงสุดท้ายนะ
แล้วเรื่องวางเงินดวงเงินดาวเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ
คุยกันนิดหน่อย
เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว 650,000 บาท
พร้อมโอนเสร็จ ถือโฉนดกลับบ้านได้เลย
แล้วเงินผ่อนเนี่ยก็ราคา 650,000 ไม่มีดอก
เงินผ่อนก็ราคานี้ครับไม่คิดดอกเบี้ย ครับ
โอ้โหก็แจ๋วไปสิเนี่ยแล้วก็เนี่ย
แต่เงินสดอาจจะลดมีโปรโมชั่นให้พิเศษกันมาหน่อย
ถ้าเงินสดก็มาคุยกันเนาะ
ครับ
แล้วนี่โอ้โหโฉนดนี่ ลองอธิบายเรื่องโฉนดหน่อยดิ
นับ
โฉนดตัวจริงเลยนะ
ครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย
อ๋อ
ทุกแปลงเท่ากันหมด
ที่เมื่อกี้ลองคุยกันดูก็คือหน้ากว้างประมาณสัก20 กว่าเมตร
22 เมตรลึก 26ลึกไป26ครับ
ประมาณนั้น โอ้โหแล้วก็
แล้ว
ถนนมันมีอะไรดีไหมล่ะ
ถนนคือแปลงนี้ครับ นี่ผมจัดสรรถนนให้5 เมตรกว้าง5 เมตร นี่ลึกไปแปลงสุดท้ายเลยครับ
อ๋อคือใครมันจะมาปิดก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับอันนี้ยังเป็นส่วนบุคคลถ้าอนาคตผมจะมอบให้เป็นอบต.ของสายทองทำการบริหาร
อ๋อ ถ้าพวกอบต.เข้ามาก็ต้องเทคอนกรีตให้
เทคอนกรีต ครับ
แจ๋วเลย